สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผม เอ็น ดับเบิลยู ซี วันนี้ผมจะมา รีวิว skill ตัวละครและ คอมโบ นรกนะครับ ที่เข้าได้กับทุกตัวเลย เอ่ออาจจะ ไม่ใช่ก็ได้ แต่สำหรับผมคิดว่าน่าจะโอเคนะครับ เพราะตัวนี้ก็น่าจะเข้ากับทุกตัวครับ มันจะมีอยู่ประมาณ สาม ตัวนะ ที่ผมจะยกมา แต่ผมมีตัวที่ ที่มีอยู่แล้วอ่ะสองตัว แต่อีกตัวหนึ่งผมยังไม่มีนะ ผมสาธิตให้ดูไม่ได้ เดี๋ยวไปดูตัวแรกเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูตัวแรก เอ่ออย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับ กิจกรรมก็ เป็นลูกกวาดนะครับ เราก็เข้าไป ร้านค้า พอร้านค้าแล้วก็มาเป็นกิจกรรมนะครับ ตรงนี้มันจะมีลูกกวาดใช่ไหม ลูกอมหายาก แลกลูกอมสุดพิเศษ ส่งท้ายวาเลนไทน์นะครับ สองพันยี่สิบสอง เป็นรางวัลกิจกรรม ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีของให้แลกมากมายนะครับ เป็นตั๋วผู้กล้า ตั๋วผู้กล้านะครับ มีตั๋วผู้กล้าด้วย เราแลกได้นะ อย่าลืมมาแลกกันด้วยล่ะ ตั๋วผู้กล้ากับ คัมภีร์แซลมอนอาวุธ โซนผู้กล้านะครับ อันนี้ ของดีเลยนะ อย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้าใครเล่นบ่อยๆ ก็จะแลกได้หมด จำกัดอย่างละหนึ่ง อันนะครับ ก็มีของดีเยอะแยะเลย อย่าลืมมาเล่นกันด้วยล่ะ เราไปดู ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น โทรินะครับ ที่ผมยกโทริมานี่ เขาสามารถแทงได้ฮิวก็ดีนะครับ <laughs> คติประจำใจของโทรินะ อ่า skill แซลมอนราชาโตโต้ แซลมอนราชาโตโต้ออกมาฟื้นฟูพรรคพวกที่อยู่ใกล้เคียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค เวททุก สอง วิ และลดความเสียหาย ระยะใกล้ที่ได้รับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราชาโตโต้จะสร้างความเสียหาย ห้าสิบ จาก เอ ที เค เวทของ โทริ คูลดาวน์ หกสิบ วินะครับ ส่วนสกิลธรรมดา โตโต้ช่วยด้วย summon โตโต้ออกมาหนึ่งตัว ซึ่งจะฟื้นฟูให้พรรคพวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค เวท หรือกาง barrier ทุกทุกห้าวิ โตโต้ แต่ละตัวสร้างความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก เอ ที เค เวทของโทริ summon ได้สูงสุด สอง cooldown ห้าสิบ วินะครับ ส่วนสกิลแฝง พรของราชาโตโต้ เพิ่ม เอ ที เค เวทของครึ่งอสูร สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้าสิบ วิ cooldown หกสิบ วิ สกิลแฝงส่วนมากจะใช้กับครึ่งอสูรนะครับ เผ่าครึ่งอสูรนะครับ เราไปดูสกิลการใช้เลยครับ นี่นะครับก็ซับเพื่อนแล้วก็เพื่อเรียกราชาโตโต้ออกมานะครับ ก็จะดีตรงนี้แหละ แทงก็ได้ ฮิลก็ดีนะครับอ่าเป็นไงกันบ้างครับกับโทริ ดีอยู่นะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เราไปดูตัวที่สองเลย ตัวที่สองเป็นเกตนะครับ เกตนี้ก็จะ combo กับโทริได้นะครับ เกตเป็นหมอนะครับของเผ่าโลเอียน โลเอียมนะครับ สกิล ultimate ของเกตก็จะ barrier เวท กาง barrier ในปริมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค เวท ให้ทุก unit นาน สิบห้า วินาที cooldown สี่สิบ วิ สกิลธรรมดา ฟื้นฟู ฟื้นฟู เอช พี ให้ หนึ่ง หน่วยลบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค เวท cooldown สี่ วินะครับ ขจัดภัย ลบล้าง ซี ซี เหมือนโดน ซี ซี แล้วสามารถล้างออกได้นะครับ หรือตี buff ให้ unit ของตัวเอง หนึ่ง unit มอบภูมิคุ้มกันให้ ห้า วินาที cooldown ยี่สิบ วินาทีนะครับ ส่วน skill แฝงนะครับ ผ้าคลุมเวทมนต์ เพิ่ม ดี ซี เอฟ เวทของโลเอียม สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้าสิบ วิ cooldown หกสิบ วินะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงอ่าเป็นไงกันบ้างครับกับ skill เกต skill โอเคใช่ไหมครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เราไปดู skill ของแพนเทล่ากันเลยนะครับ ตัวที่สามเป็นแพนเทล่านะครับ เผ่าอเมซอนนักเวท skill ultimate ของแพนเทล่าแซลมอนพูดินแซลมอนพูดินพลหอกออกมา ห้า ตน cooldown ยี่สิบห้า วินะครับ skill ธรรมดา เสริมพลังพูดิน เพิ่ม เอช พี สูงสุดให้พูดินของคุณหนึ่งตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown แปด วินะครับ ภูพิภูผู้พิทักษ์ หาก เอช พี ของคุณเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า แซลมอนพูดินออกมาเพิ่มอีก ห้า ตน โดยไม่เสียภูที่มีอยู่เดิม คือการที่เศษพูดินออกมาแล้ว แล้ว เอช พี เหลือ เจ็ดสิบห้า หรือต่ำกว่า จะสามารถเศษพูดินออกมาเพิ่มได้นะครับ โดยที่พูดินจะไม่หายไปไหน จนกว่าจะตายไปนะครับ อะไรประมาณนี้ skill แฝง อเมซอนกู้กอง เพิ่ม เอ ที เค กายภาพและ ดี อี เอฟ กายภาพของ อเมซอน ห้าเปอร์เซ็นต์ นาน ห้าสิบ วิ cooldown หกสิบ วินะครับ อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและพลังป้องกันกายภาพนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นาน ห้าสิบ วินะครับ อะไรประมาณนี้ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ตัวนี้ผมไม่มี ให้ดูตอนเล่นนะครับ ผมมีแค่สองตัว มีโทริกับ เกตนะครับ ขาด แพนเทล่านะครับ ของผม อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับ เพื่อนๆชอบไหมครับ คอมโบนรก เข้ากับทุกสายเลย <laughs> ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้ว ถ้าผมทำได้ผมจะทำลงให้ดูนะครับ ถ้าอันไหนไม่เกินความสามารถของผมนะครับ <laughs> เอ่อ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้ก็กดแชร์ แล้วคลิปหน้าผมจะมาทำอะไร ไว้ติดตามชมกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย